โอ้ยเฮียสวัสดีครับผมอ้วนวันว่างๆวันนี้ก็ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไม่ว่าง
สรุปไม่ว่างใช่ไหม
เอาเดี๋ยวดิไอ้เฮียก็ให้มึงมาถ่ายอย่ารีบไปไหนนะวันนี้ผมจะพามาดู
อ๋อ
PCX ผมนะฮะเดี๋ยวจะมาบอกว่าแต่งอะไรไปบ้างแต่ขออย่างเดียวอย่าแชร์ให้เมียผมดูแต่คราวนี้คนที่จะมาแนะนำเนี่ยเป็นช่างเพราะว่าผมเอาไปจอดเนี่ยผมไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย อย่างแรกเลยที่มองแบบมองไปเห็นเลยเบาะเอกครับเอกนาเกลือ
นาท้อง
เองนะท้อง
โอ้โหมึงก็ช้าไปหน่อยตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มบน ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ได้ประมาณ10,000อันนี้ฝาบนอะไร
ใช่ฮะ เดโทน่าฮะ
เย็ดเคเอ้ยเดโทน่านี่มันอะไร
อันนี้ราคา 1,800 บาท
มีอะไรอีก
มือคลัตช์
มือคลัตช์
มือคัดมือคัด
นี่เบรกนะ
แต่ก่อนหน้านั้นมันเคยเป็นมือคลัตช์มาก่อน
แต่นี่มันเป็นมือเบรกไง
มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นมือคลัตช์
อ๋อโอเคของอะไร
ของ TWM ครับ
TWM ทำไมเขาต้องโยกได้เนี่ยเอ้าโยกไม่ได้แล้ว
เอาปรับระดับฮะเผื่อล้มแล้วจะได้ไม่หัก
สวิตช์ไฟข้างซ้ายตัวนี้ 3,000 กว่าบาทเลยเนี่ยของแท้แล้วก็ตัวล็อกสายนี่โอ้โห700
ว้าว
ไอ้ที่เนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมีแค่เนี้ยไอ้คุณท่านผู้ชมดู
ครับผมตัวล็อกพร้อมน็อต
ไอ้เหี้ยแค่ล็อกสายอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ปั๊มอะไร ไอ้เหี้ยลืมกล้องมาลืมไอ้สัตว์
ปั๊มปักข้างครับผมโลโก้แดง
เบมโบปรับข้างโลโก้แดงแล้วก็
เบมโบปักข้างฮะ ถามว่าลิ้นอะไรนะ
วันนี้ที่เพิ่งเบิกมาเลยล่าสุดก็คือโช้ค Öhlins คู่ละ 2,500 ครับ
ว้าว
เบิกให้บ้างดิ
บอกเมียไว้ แค่นี้ไม่ได้มีคู่เดียวมันหมดเลย
ใช่เหรออยากได้อ่ะ 2,500
หมดแล้วมีแค่นี้เดี๋ยวผมเปิดโหมดเดินหอบให้ดูอ่ะฟังเสียงเดินหอบ โอ้ยเฮียสวัสดีครับผมอ้วนวันว่างๆวันนี้ก็ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไม่ว่าง
สรุปไม่ว่างใช่ไหม
เอาเดี๋ยวดิไอ้เฮียก็ให้มึงมาถ่ายอย่ารีบไปไหนนะ
อ๋อโทษที
เดี๋ยวเปิดแบบปกติก่อนไป สวัสดีครับ พบกันแบบธรรมดาแล้วเมื่อกี้เปิดแบบเฟี้ยวๆไปหน่อยเฟี้ยวเกินไปเดี๋ยวจะโดนส้นตีน ก็วันนี้ผมจะพามาดู PCX ผมนะฮะก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าแต่งอะไรไปบ้างแต่ขออย่างเดียวอย่าแชร์ให้เมียผมดู อย่าไปบอกมันเด็ดขาด เพราะไม่งั้นสิ่งต่อไปที่ผมจะได้ทำมันจะไม่ได้ทำแล้ว ส่วนวันนี้รถผมทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะ แนะนำผู้เชี่ยวชาญแบบโหเขาเซียนมากเลยเรื่องรถเนี่ยปูให้แบบเฟี้ยวให้มันดูแบบเขินๆหน่อย
อืมอืม
มันแบบเป็นอะไรที่เทพแบบเกี่ยวเรื่องอะไรแต่งมากๆเลยหยอกหยอกหยอกพอรู้รถคันนี้ผมทำมาจาก API ลาดปลาเค้าก็คืออยู่แถวๆร้านนั่นแหละครับพวกกัน แต่ว่า เขาก็เรียกว่า API แยกไงแต่ว่าจริงเขาชื่ออภิเข้าใจป่ะ
อ่า
แต่คราวนี้คนที่จะมาแนะนำเนี่ยเป็นช่างที่เคยทำรถด้วยกันมาก่อนนะฮะประมาณ30กว่าปีที่แล้วก็
อายุเท่าไหร่พี่อายุเท่าไหร่
ฮะ
พี่อายุเท่าไหร่ตอนนี้
60ปีนี้ก็60ละ
<laughs> แก่นะ
ย่าง 60ละแก่แล้วแต่ว่าหน้าผมเด็ก <laughs> ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลยก็เดี๋ยวแนะนำเขาเลยครับช่างเอฮะโห สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับว่า
สวัสดีครับ
มือไม้เนี่ยมันแข็งเหลือเกินนะ
<laughs>
ทำให้มันดูแบบอ๋อมึงอย่าเก่งดิมึงอย่าเก่งมึงเขินอะไรเนี่ยโอ้โหล้มลายไอ้เหี้ยมันเป็นโควิดปะเนี่ย
เก่งเก่ง แต่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำว่าผมแต่งอะไรบ้างเพราะว่าผมเอาไปจอดเนี่ยผมไม่รู้ส้นตีนอะไรเลยรู้แค่ว่าแฮนด์แต่งไอ้ปลอกแฮนด์มีเบรกมีปั๊มแต่ไม่ค่อยรู้ชื่อรุ่นเพราะว่าบางทีเพื่อนๆอยากเห็นอยากรู้ชื่อรุ่นเผื่อไป search หาว่าเฮ้ยอยากใส่แบบเนี้ยหรือว่าอยากใส่รุ่นที่มันดีกว่านี้ต้องไปบอกเขาว่าอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวจะให้ไอ้นี่มันมาช่วยบอกแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่มองแบบมองไปเห็นเลยนี่เลยฮะ
ชุดสี
เบาะเอก
เบาะเอกครับเอกนาเกลือ
นาทอง
เอกนะท้อง
โอ้โหมึงก็ช้าไปหน่อยมึงต้องขัดไวกว่านี้โอ้
เอาเหรอ
เนี่ยแหละเรียวๆ อย่างแรกเลยเบาะ เอกนาทอง
เอกนาเกลือนะครับ
นาทองโหมึงเล่นอะไรซ้ำนะมันไม่ได้แล้วช่างมึงได้ทีเดียว นี่เบาะนี่กี่บาทประมาณ
1,000 บาทถ้วน
1,000เลยเหรอวะ
ครับผม
ไม่ใช่600 700เหรอ
ไม่ฮะก็คือราคาเอาไปทำ 1,000 บาทครับปาดพร้อมเปลี่ยนหนัง
1,000 บาท ก็คือเบาะเราสภาพไหนก็แล้วแต่เอาไปทำปาด
ครับผม
จัดทรงแล้วก็ทำหนังใหม่เนี่ย1,000โอเคไปบวกกันเอาเองนะผมจะไม่สรุปราคาให้เพราะว่าเดี๋ยวพอสรุปปุ๊บเมียผมมันรู้ไงแต่ถ้าพูดยาวๆปุ๊บเนี่ยมันไม่ค่อยบวกเองหรอกเข้าใจป่ะแต่ถ้าอยู่ดีเราสรุปปุ๊บแม่งไปดูแต่ตอนจบกูซวยแล้ว
เดี๋ยวเมียรู้
นั่นแหละครับอันดับแรกก็คือเบาะถ้าอยากได้ทรงนี้ทรงประมาณนี้ ก็ไปทำเลยแต่ถ้าผมเป็นคนทำเบาะนะอยากจะออกแบบให้มันแบบ ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วตรงนี้ก็เว้าลงไปหน่อยได้ไหม
แล้วแต่
มันจะบางไปอะดิ
ครับ
มันจะบางไปเพราะอย่างเงี้ยมันชอบไหลไงแต่วัยรุ่นชอบนมมันมาโดนหลังไง
ใช่ฮะ
พอคิดสภาพอะไรสมมติมึงขับอยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้าบอกมัน slope ปึ๊บ ปึ๊บแบบเนี้ย
ยอดเลยพี่
วัยรุ่นหรือพี่ชอบ
ฮะ
น่าจะส่วนตัว
วัยรุ่นกูไม่ชอบแล้วมันหมดยุคแล้วไง
อ๋อ อ๋อ
ถ้ามันเมื่อก่อนอะได้อยู่ แล้วก็มีอะไรอีก
อย่างอื่นไม่รู้ราคานะ
อย่างอื่นไม่รู้ราคา
ครับ
มึงกระซิบทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ย
<laughs> เอาชุดบนดีกว่าชุดบน
อันดับแรกก่อนเลยนี่ เขาเรียกอะไรเนี้ย
ชิวฮะ ชิว
ชิลมากไหม
ชิวมากชิวชิวอันนี้ชิวอันเดียวถ้ามาสองคันก็ชิวชิว
เฮ้ย
เหมือนเล่นเองอ่ะ
เอ้ามันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยเล่นเองเลยนี่ชิวสีอะไรเขาเรียกสีอะไร
ชิวชิวสีชานะครับผม
อันนี้เป็นชาดำหรือชาอะไร
ชาดำเย็น
นั่นแน่เล่นเองเลยเหี้ยเล่นแบบแป๊กๆแบบแต่แถไปเลยนะเนี่ยดูดิแผลเต็มตัวหมดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์แผลใหญ่เลย
ถลอกถลอก
ชิวนี้ประมาณกี่บาทได้อะราคาคร่าวๆคร่าวๆไม่ต้องเป๊ะ
650 บาทครับ
เฮ้ยอีกที่นี่นะ
ใช่ครับ
บ้าเปล่า
หรือเปล่าน่าจะใช่มั้ง
200-300 มั้ง
แค่พลาสติกเนี่ยนะ
200-300มั้งกูว่า
หรือไม่ก็ 350อ่ะ
อ่ะตี300พอไม่น่าถึง600หรอกมึงบวกอ่ะเนี่ยเปิดร้านมั้ยเนี่ย
อัพ อัพอัพ
อันนี้ไม่มีหน้าร้านนะไม่ได้บวกนะมันก็ไม่ค่อยรู้มาก ไอ้นี่นะฮะประมาณไอ้ที่กูมีบินอยู่ใต้เบาะนี่หว่า
อ้าว
เออ อ้าวเรียบร้อย เมียรู้เนี่ยบินใต้บอกเนี่ย
ตาย ตายฮะ
ไม่เดี๋ยวฉีกทิ้งเลย
<laughs>
ไม่ใช่
ใช่
อันนั้นชุดสีหรือเปล่า
นี่แหละ
อ๋ออ่ะพี่จัดให้
ไอ้เหี้ยเนี่ยใส่มานานแล้วไม่รู้หรอกประมาณ300-500ไปเดากันเอาเองหรือไปหาซื้อกันเอาเอง เมื่อก่อนเนี่ยผมจะมีคาร์บอนชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชิ้นกองชิ้นนู่นชิ้นนี่แต่ผมเอาออกหมดเลยเปลี่ยนใหม่คืออยากได้แบบ clean อ่ะถ้ามองมาจากข้างหน้านะครับตรงนี้ก็จะมีแค่ชิล ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มบน ผมรู้แค่ว่าปั๊ม Brembo แล้วเขาเรียกชื่อรุ่นชื่ออะไร
เป็นปั๊มบน
เนี่ยมึงท่องมามึงก็ลืมเนี่ย
อิตาลีฮะ RCS เบอร์15
นี่อ่ะเบอร์15นี่คืออะไร
อ่า แรงดัน
แรงดันหรือลูกสูบมันหรืออะไรเขาเรียกแรงดันเหรอ
แรงดันนะ น่าใช่ฮะก็
ทำไมเรียกเป็นเบอร์
อาจจะเป็นขนาดของลูกสูบก็ได้ครับ
ถามลึกหน่อยเพราะมันไม่รู้เยอะ
อ่า
อะไรนะอะไร
แต่จะเป็นขนาดของลูกสูบอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
เฮ้ยตกลงมึงรู้หรือไม่รู้เนี่ย
เอาสักอย่างในเนี้ยต้องมีแหละ ต้องมีถูกบ้างแหละ
<laughs> แต่น่าจะเป็นแต่น่าจะเป็นขนาดนะ
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ได้
ใช่ฮะ
ดูบินเลยไม่ต้องประมาณ
ก็เปิดไป
ประมาณเราไม่บอกราคาเต็มนะฮะ
อย่าให้เมียรู้แล้วกัน
อิตาลีเหรอ
ใช่
ประมาณ10,000ไม่เกินดีกว่าไม่เกินดีกว่าเดี๋ยวมันจะดูแพงไป ไอ้เหี้ยเนี่ยเม็ดแตดอะเม็ดแตด
ต่อไปด้วย accessory ด้วยนะ เม็ดแตง
เม็ดมะยม
อ๋อโอเค
เม็ดแตง <laughs> ไม่เอาเม็ดแตงอันนี้อะไรวะเนี่ยโค
แตงฮะ
อะไรวะเนี่ย โคนกีที่อะไรเนี่ย
โคเคน
โคเคนเหรอ เขาเรียกโคเคนเหรอวะ
ครับผม
ไอ้เหี้ยคนแม่งไม่รู้อะนะไม่จะเขียนว่า
เออแต่
กูก็
อะไรวะ
ถ้า
ไม่รู้
ไม่ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบชินปากมันก็จะอ่านออก
ใช่ใช่ใช่
แป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงนะท่านผู้ชมดูบินก่อน ตัวปรับอิตาลี ประมาณเกือบพันตัวเนี้ย
อืม
ตัวเดียวนี่นะ แค่ไอ้เหี้ยหมุนๆเนี่ยนะ
ประมาณ800-900ได้ตัวหมุนตัวเนี้ย ไอ้ที่เดี๋ยวกูไปจอดไหนหายหมดมั้งเนี่ยทีเนี้ย
ใช่ฮะชี้เป้าให้โจรฮะ
อันนี้ฝาบนอะไร
เดโทนาฮะ
เย็ดเคไอ้เดโทน่านี่มันอะไร
อันนี้ราคา 1,800 บาทชื่อแบรนด์ฮะ
เย็ดเค
เหมือนชื่อสนามแข่ง
เฮ้ยมันคุ้นๆนะมันเหมือน
ใช่ฮะ
สนามแข่งไงเดโทน่า
เอาเหรอ
อืม
นี่ฮะก็มีปั๊ม มีตัวปรับมีอันนี้น็อตไม่กี่บาทมั้ง
มาตัวละ35 40ครับเป็นน็อตสแตนเลส
เฮ้ยนี่ไม่ใช่น็อตธรรมดานะครับ
เป็นไรฮะ
มันเป็นแบบดอกจันอะหน้าหลังเลยอะดูดิ
ใช่ฮะ
น่าจะหลายตังค์อยู่
ก็ตัว40ครับ
ช่างมันเถอะ
35 40ครับ
ปอกแฮนด์เผื่อคนอยากได้แบบนี้ ปอกแฮนด์อะไร
เป็นปลอกแฮนด์อาราเต้ฮะลาย KR ฮะ
คาราเต้
ลายคาวาซากิ
คาราเต้เหรอ
อาราเต้
อาราเต้เป็นเพื่อนอาราเล่ป่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับเป็นเพื่อนกันตอนเด็ก
เนี่ยมึงไม่ขัดเขิดอะไรเลย
ทำไมต้องเป็นลาย KR
ชอบก็ซื้อมา
มึงถามอะไรเนี่ยบัง
ผมอยากรู้ผมอยากรู้
ไม่คุยกันเลยแล้วเราอะ
ผมอยากรู้
ไม่รู้อะ
มันสวยเหรอ
ไม่เพราะว่าถ้าไม่ใช่ KR ถ้าใส่ฟีโน่มันจะบวมอย่างงี้
ใช่จะคลาสสิกเกินไป
เออใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยอันนี้ประมาณเท่าไหร่บอกแฮน
650 บาทครับ
650บวกปะเนี่ย
ไม่บวกฮะ
ไม่บวก
ราคา API ฮะ
ราคา API มีอะไรอีก
นี่ไง มือคลัตช์
มือคลัตช์
มือคัดมือคัด
นี่เบรกนะ
แต่ก่อนหน้านั้นมันเคยเป็นมือคลัตช์มาก่อน
แต่นี่มันเป็นมือเบรกไง
มันถูกสร้างมาเพื่อเป็นมือคลัตช์
อ๋อโอเคของอะไร
ของมึงไงมึงซื้อ
อ้าวไอ้เหี้ยเล่นกูแล้วไอ้สัตว์เล่นกูแล้ว
ใช่ใช่
มันเป็น
เอาดีๆ
ของ TWM ครับ
TWM ทำไมเขาต้องโยกได้เนี่ยเอาโยกไม่ได้แล้ว
ต้องปรับระดับฮะเผื่อล้มแล้วจะได้ไม่หัก
อ๋อเอาแล้วไม่เห็นโยกได้เลย
อาจจะล็อกแน่นฮะ
อ๋อจริงๆมันปรับได้ตรงนี้เหรอ
ใช่ไม่ใช่ลองล้มดูฮะ มันจะไม่หัก
เออแต่มันไม่ได้เป็นที่เบรกไง
ใช่ครับ
แล้วก็ปรับตรงนี้ด้วยปรับอะไรอ่ะ
ใช่ฮะ
โอ้นี่มัน
ปรับระดับได้
หมุนเข้ามาอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ครับผม
นี่กูเบรกตลอดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> พี่ผมก็ตีนะใช่ครับ
กูต้องตีใช่ไหม ไอ้ นี่อะไรอ่ะอ๋อนี่เหมือนกัน
เหมือนกันครับผม
ปรับได้
ครับ
โอเค แล้วก็ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
จะ พันกว่าบาทนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แพง
ไม่น่าผ่านนะ
4,000 กว่าเกือบ5,000ตัวเนี้ย
ว้าว
โอ้ยเนี่ย
เมียกระทืบแน่ๆเมียกระทืบแน่
ก็ได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่
อ่ะ
ต่อไป
หมดยังนี่ประกับนี่ประกับอะไรประกับอะไร
ประกับไฟโดมิโนฮะ
อะไรโดมิโนใช่เปล่าดูก่อน
ใช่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 อภิบอกมาเพนกูมา
ประกับไหนวะไอ้เหี้ย
อันนี้สวิตช์
ไปกับ
เขาเรียกว่า
สวิตช์
สวิตช์ไฟข้างซ้ายตัวนี้3,000 กว่าบาทเลยเนี่ย
อืม
ของแท้
ประกับเนี่ยนะ
ประกับอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ของเทียม350ได้มั้ง
ใช่ครับ350
นี่3,000 กว่าบาทพร้อมไวสายไฟเพราะว่าปุ่มมันจะไม่เหมือนกันอุ้ยผู้หญิงตกรถ
อ้าว ฟอร์จูเนอร์
ตกได้ไง
ไม่เป็นไรหรอก มีคนดูแลอยู่ถ้าไม่มีเราจะรีบวิ่งไป จริงๆผมไม่คนอย่างนี้นะครับถ้าเขาเดือดร้อนเราก็พร้อมที่จะช่วย
ไม่น่า
ยังนั่งอยู่เลยไม่ลุกเลยช่างมาดิ
งั้นเราควรไปกางเต็นท์ไหม
เฮ้ยกลางเต็นท์นี่เลย
เขาทะเลาะกันปะวะ
เขาหัวเราะกันอยู่ปะ
ถาม
หัวเราะกันอยู่ปวดเยี่ยวด้วย
อ๋อ เอาต่อเลยดีกว่า ตัวนี้จะมีท็อปไฟ ท็อปให้ดูได้วะ มันต้องสตาร์ทรถป่ะ
ไม่ต้องครับ
นี่ไง นี่
แสบตาจังครับ
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้มองเลย
เห็น
ตัวนี้จะเป็นท็อปไฟเบรกตัวนี้เป็นไฟต่ำไฟสูงก็เหมือนปกตินะครับ
ต่อไปมา
แล้วก็ฝั่งนี้
ประกับคันเร่งฮะ
ประกับคันเร่งของอะไร
ของโดมิโนฮะสองสาย
ทำไมมันมีสายสองเส้นอ่ะของเดิมมีกี่เส้น
สองเส้นครับ
ของเดิมมีสองเส้นเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องมีสองเส้น
เอาไว้เผื่อกันครับสายคันเร่งค้างเลยครับดึงกลับ
อ๋อ
ลิ้นมันมาสองเส้นฮะ
อ๋อมันเป็นลิ้นนี่หว่า
ใช่ครับพร้อมกับตัวล็อกสายของ
ของอะไรแหมมาตามมึงเล้งอ่านใหญ่เลย
อ่านก่อนที่ตะบก
ไอสัตว์
ราคาอยู่ที่
ประกับอันนี้ประมาณเกือบ 2,000 ตัวประกับตัวนี้ แล้วก็ตัวล็อกสาย เขาเรียกอะไรของอะไร
คิตาโกะมีไหม
เอา ช้าช้าเราอะช้า ช้าแล้วนี่เราอะ
ใครอะ อะไรก็บอกไปแล้วว่าคิตาโกะ
คิตาโกะใช่เหรอวะ
ใช่หาราคาเลยครับ
กี่บาทวะที่ตัวล็อกสายเนี่ย
ไอ้ที่นี่รวม
นี่ไงตัวล็อกสาย
ตัวล็อกสายถักเฮ้ยไม่ใช่
มันก็มีตัวล็อกสายทางอันเดียว
หาได้หรอครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์ไม่มี
อ้าว
นี่โอ้โห700
ว้าว
ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมีแค่นี้ไอ้คุณท่านผู้ชมดู
ครับผมตัวล็อกพร้อมน็อต
ไอ้เหี้ยแค่ล็อกสายอย่างเดียวเนี่ย แต่มันเป็นของรุ่นมันเหลืออะไรเนี่ยแหละมั้ง
700ของแท้ฮะ ของนำเข้าฮะ
นี่ประกับเหลืออันนี้อย่างหนึ่งประกับสตาร์ทเนี่ยแค่สวิตช์สตาร์ท
สวิตช์สตาร์ทพร้อม off run นะฮะ
ของอะไรของอะไร
ไม่รู้ฮะ
เฮ้ยเอ้ย
ต้องโดมิโนเหมือนเดิมฮะ
ตัวนี้ประมาณ1,800ตัวเนี้ย
เอาไม่แพงมาก
นะฮะใช่ครับ
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพง
ไอตัวล็อกพวกนี้ไม่กี่ร้อยมั้งกับน็อตเนี่ยใช่ป่ะแฮนด์อะไร
ไม่ฮะ แฮนด์ของแฮนด์มงกุฎฮะ
โอเคแฮนด์มงกุฎกี่บาท
น่าจะประมาณ600-700
แฮนด์เนี่ยนะ
ใช่ครับ พร้อมนี่พวกซ้ายนี่ด้วย
โอเคขี้เกียจหาราคาว่ะ สายนี้ไม่กี่บาทมั้ง
650ฝั่งซ้าย
มีอะไรอะติดฟิล์ม กันรอยเนี้ย100 กว่าบาทมั้ง
ใช่ฮะ
เฮียอะไรอะ
100ฮะรอยเต็มเลยฮะ
มา100ผมชอบมาของนี้
อ๋อครับผม
ชุดบนก็หมดแล้วนี่มีพวกนี้ไม่กี่ร้อยหรอก100 200เราเอาอะไรที่มันเป็นพวกนี้ที่อยากทำกันนะฮะก็ประมาณนี้แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นด้านหน้าเลย ตัวนี้ก็จะเป็น น็อตไทเทนะฮะ <laughs> เฮียมาถึงแทนที่ยายนี่ก่อนใช่ไหม อันนี้ปั๊มอะไร ไอ้เฮียลืมท่องมาลืมไอ้สัตว์
ปั๊มปักข้างครับผมโลโก้แดง
เบมโบปรับข้างโลโก้แดง
เบมโบปักข้างฮะ ใช่ฮะ
ตัวนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ได้
5,000 up ไหมฮะ
เฮ้ยเอาให้ดีเอาให้ดี ปากข้างโลโก้แดงนี่อยู่ประมาณ 5,500 5,000 5,500 ประมาณนี้ตัวนี้นะ
เห็นไหมฮะ ครับผม
แล้วก็
พร้อมมาด้วยนี่นำเสนอก่อนนี่ปลดล็อกโชว์สิ
วาวโปรดวาว
ปลดวาล์วไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ว้าวปลด
โปรด
น้ำมันรั่วนี่ฮาเลยนะ วาล์ว
ของแท้ไม่รั่วฮะ
อันนี้เป็นสายเบรกของอะไรเนี่ย
ของเอิญครับผมเอิญแท้ฮะอันนี้คือวาล์วปลดทำเพื่อเผื่อโจรฮะเวลาขโมยจะได้ไม่เลอะมือ
ใช่ครับเพราะว่า
<laughs> ก็คือปลด
น้ำมันเบรกไม่โดน
อย่างรถไอ้ต่างโดนขโมยอ่ะ
ต้องตัดสาย
แม่งถอดแม่งตัดสายแล้วคนเนี้ยไอ้
น้ำมันเบรกเลยเถอะ
น้ำมันเบรกแม่งเปื้อนล้อเปื้อนยางแต่อย่างเงี้ยถ้าโจรขโมยขันน็อตไปแล้วก็ปลดวาล์วไว้ให้กูหน่อย
เลอะบ้านเลอะรถ ลำบากฮะ ครับผมทำความสะอาดง่าย
อย่างน้อยรถกูไม่เปื้อนโถ่ไอ้สัตว์
ใช่
เขาเอาไว้แบบเวลาถอด service จะได้ไม่ต้อง
สวีท
เปลี่ยนผ้าเบรกหรือทำอะไรจะได้ไม่ต้อง
มา ประมาณนั้นก็คือพอมาใส่ปุ๊บก็ไล่แค่
ไล่ยาก
2-3 ทีก็จบไม่ต้องมาเติมน้ำมันใหม่อะไรแบบนี้ใช่ป่ะบางคนต้องมาบีบสายมันเสียไง บางคนต้องมาพับสายต้องมาอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแล้วมึงใส่คืนให้กูยังเนี่ยไอ้เหี้ยกูสตีนด้วย
ครับผม
ไอ้เหี้ยไม่ใส่ให้สนิทด้วย อ้าว
ใส่ไม่เป็นด้วยประเด็นอ่ะ
โอ้โหกูก็ไม่ได้โง่นะ ใส่ไงวะ
<laughs> มาละ
นี่แค่นี้เองจบ อ่ะแล้วก็ ชุดวาล์วนี้เท่าไหร่วะ ใครรู้ราคาคอมเมนต์ทีนะครับผมไม่รู้เหมือนกันตัวนี้วาล์วเท่าไหร่
วาวปลดอ่ะ
แล้วก็มีจานเบรก1,000 กว่าบาทมั้ง
ประมาณ
จานนะคมเนี่ย แล้วก็ล้อผมเป็นล้อ DAD ล้อ DAD กี่บาทจำไม่ได้นะซื้อมาตอนนั้น
3,500ฮะ
ตอนนี้นะล้อ DAD นะตัวใหม่อะนะ
คู่ละ ใช่ครับใช่ครับผม
แล้วก็เป็นซี่ชุบนะฮะแล้วก็
ชุบอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เตรียมมาด้วย
โอเคฮะ
แหมแม่งเล่นกูคืนแล้วก็ขึ้นซี่หลบปั๊มเพราะว่าลองมาดูด้านหลังนี้แม่งใกล้ชิดมากอ่ะ
ใกล้ชิดนี่ยาสีฟันปะ
โถ่ไอสัตว์ดูดิ มันไม่แทบไม้จิ้มฟันแหย่ไม่ได้นะบอกเลย
เออจะชิ ดปั๊มเดี๋ยวจะซูมให้ดู
มันชิดปั๊มมากเลยนะ
เนี่ย เบียดเลย
มันนิดนิดเดียวเลยอ่ะ
เหมือนใส่ล้อหลบเบรกอะ
อืม
ประมาณนั้นช่วงหน้าก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรเลย ยางเยิงเบิกใหม่หมดแต่
ยางของอะไรอ่ะ
มิชลิน
IRC ไม่เหรอมิชลินเหรอ
มิชลินค่ะ
มิชลินของรุ่นอะไรอ่ะ
ซิตี้กริป
กริปเลย
ไอ้ที่แต่ขับมานี่มันกัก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 เลยนะยางแม่งเติมมาแน่นปักเลยเฮีย
อ๋อ
ปล่อยลงหน่อยนิ่มเลยอ่ะก็ตอนแรกกูขับรถมึงไปเอารถใช่ป่ะขับรถมึงไปแม่งนิ่มขับรถกลับมา
ก็ยาตัวเดียวกัน
แม่งตักตักเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย เลยลองบีบรถมึงโอ้โหนิ่มปล่อยเลยบีบของกูโอ้โหกูปล่อยปุ๊บนิ่ม
เขาอาจจะเติมแรงดันลมไปที่ประมาณ40 ปอนด์ก็ได้ครับ
มึงก็เกินไปรายละเอียดมึงเยอะไปไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรที่รู้เนี่ยก็คือ ไม่ควรรู้
แล้วก็ ถัดจากช่วงหน้ามาก็มีนี่ฝาถังคาร์บอน จริงๆอ่ะไม่ได้ใส่คาร์บอนหรอกวันนั้นเบิกชิ้นนี้แล้วมันหมดเพราะว่าผมเบิกชุดดำหมดทั้งคันเลยเบิกใหม่หมดเลยเพราะว่าจอดจนสิ้นรถไม่ค่อยได้ขับ ก็เลยเบิกชุดดำใหม่หมดเนี่ยยางเยิงไว้เบิกใหม่หมดเลยแต่ว่าชิ้นเนี้ยของที่สวยหมดมันก็เลยเอาไปคาร์บอนใส่ไปก่อนจริงๆไม่อยากใส่นะคาร์บอนอ่ะเพราะว่าผมถอดทิ้งหมดแล้วที่มีอยู่ขายนะยังมีอยู่นะเดี๋ยวเอามาลงให้ดู ด้านท้ายเนี่ยบางคนผมเบิกหมดเลยเนี่ยครอบหม้อน้ำเนี่ยกองฝั่งเนี้ย เนี่ยเบิกหมดแล้วก็ซื้อสติกเกอร์แข็งมาแปะนี่พ่นสีทำสีใหม่แล้วก็
หยอดโลโก้สีแดงครับ
หยอดโลโก้แดงลงไปแค่นั้นเองมือเบรกก็เป็นของอะไรนะซูซูกิ
ของซูซูกิขาตรงฮะ
ขาตรงส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยข้างหลังใส่มานานแล้ววันนี้
มือลิงมือลิง
มือลิง
อย่าถามว่าลิงอะไรนะ
แล้วก็ วันนี้ที่เพิ่งเบิกมาเลยล่าสุดก็คือโช้ค Öhlins คู่ละ 2,500 ครับ
ว้าว
บอกเมียไว้แค่นี้ไม่ได้มีคู่เดียวมันหมดเลย
เบิกให้บ้างดิ ใช่เหรออยากได้อ่ะ 2,500
หมดแล้วมีแค่นี้ ตัวนี้เป็นเบิกศูนย์เลยนะฮะเบิกแท้เขาเรียกเบิกแท้ใช่ป่ะตัวนี้มันจะมีสปริงนิ่มกับสปริงแข็งมาให้สปริง
ศูนย์
ตัวนี้จะเป็นสปริงตัวนิ่มที่ใส่มาตัวแข็งอยู่ในกล่องมีครบเลยนะมีประกันอะไรด้วย ตัวนี้เอาจริงๆอยู่ประมาณ10,000 ปลายๆสำหรับใครที่อยากได้ก็ไปหาซื้อเอาคือผมหามือสองแล้วมันบางอันก็มีรอยบางอันก็บิ้วมาแล้วราคามันก็10,000 up อยู่แล้วไงมันอีกนิดนิดหน่อยๆผมก็เลยตัดใจไปบวกกับว่าวันนั้นที่โพสต์ลงไปแล้วผมบอกว่าจะขายไวเอสแล้วมีลูกค้าขอซื้อแล้วโอนเงินเลยผมก็เลยอ้าวไอ้เหี้ยแล้วเขาโอนเงินแล้วกูต้องหาโช้คทันทีก็เลยต้องที่ตัดสินใจเอาตัวนี้มา
ว่า ไม่มีโชคแล้ว
ก็ประมาณนี้แหละครับที่แต่งไปโดยรอบข้างแล้วก็มีท่อ ของอะไรไม่รู้จำไม่ได้นานแล้วแล้วก็มีไล่ข้างตามระบบอะครับไล่ข้างเฟืองทงเฟืองท้ายแล้วก็มีกล่อง ECU
ขายของเมื่อไหร่
ที่ติดไปวันนั้นบน dyno ครับที่ขึ้น dyno ให้ดู นี่ครับไปแค่นี้
ติดต่อได้ถ้าอยากได้
ครับ เดี๋ยวผมเปิดโหมดเดินหอบให้ดู หมดแล้วนะของแต่งไม่ต้องโฆษณาแล้วนะหมดแล้วนะไม่ต้องโชว์แล้วนะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทให้ดูนะ อันนี้โหมดอะไรวะดูดิ
สองทีมไป stand เนี่ย อันนี้หมด ปิดว่าอ๋อทีเดียวไอ้โห
อ้าว อันนี้ทีเดียวเป็นโหมดเป็น
มด piggyback
piggyback piggyback ก็คือใช้กล่องเดิมคู่กับ กล่องพ่วงแต่ผมจูนไว้2 step ก็คือกดค้างไว้แบบนี้ เนี่ยไฟกระพริบ2ทีเนี่ยรถผมจะเดินหอบแล้วดู อ่ะฟังเสียงเดินหอบ นี่ป่ะ
หอมมาก
ชั่วโมงน้ำมันจะออกนะ แล้วก็จะตั้งขาตั้งไม่ดับดับปะวะ
ไม่ดับไม่ดับ stand ไม่ดับ
เนี่ยเห็นป่ะ เดี๋ยวนึงนะผมทำให้ดู
ไม่ดับสตาร์ทไม่ได้
ไม่เนี่ยถ้าเป็น stand เนี่ยตั้งขาตั้งไม่ดับเห็นป่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น piggyback เราปิดก็ได้เนี่ยปิดแล้วไฟไม่ขึ้นเห็นป่ะเราเอาขาตั้งลง ดับเลยเห็นป่ะ
ดับ มีปุ้งปังนี่
มีบุ้งบ้างไอ้ที่เดี๋ยว เขาจะด่าเอา เดินหอบแล้ว2โหมดไอ้โหมด2เดี๋ยวนี่ออกก่อน แล้วก็ผมทำล็อกรอบออกตัวแล้วก็เบิ้ลตัดไปด้วยแต่จำไม่ได้ว่าเบิ้ลยังไง ปุ้งปั้งเบิ้ลไงวะ
อ๋อกำสองข้างเปล่า กำสองข้าง
ใช่เหรอ จำอะไรวะ จำไม่ได้วะ
ต้องเอารถลงดิ
ล้อติดพื้นเปล่า
กำสองข้างมั้งที่พี่อาจบอกอ่ะ
จำไอ้นี่เหรอ
กำสองข้างแล้วบิดอ่ะ หรือกำซ้ายวะ ลองกำเกียร์ข้างดิ ใช่ป่ะ
หรือกูไม่ให้เขาหรอกวะจำไม่ได้วะ
ล็อก
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้
ล็อกป่ะ
เอาเป็นว่ามันมีเดินหอบมีปุ้งปั้งด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเสียงมันดังเนี่ยตั้งขาตั้งได้ไม่ดับเลยเห็นปะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่เหลืออะไรให้ดูแล้วสำหรับใครที่ ดูแล้วอยากแต่งตามก็ไป search ตามที่ผมพูดไปอาจจะมีผิดพลาดนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะแล้วก็ถ้าอยากแต่งร้านเดียวกับผมก็ API ยังไงก็ต้องจ่ายค่าสปอนเซอร์ค่าโฆษณาด้วยนะครับ API นะฮะอาจจะให้เป็น ปั๊มล่าง4 pot ก็พอแล้วผมไม่เอาอะไรมาก
แพงจัด
หยอกหยอกเลี้ยงข้าวสักมื้อก็พอ
ครับ
สำหรับคนที่อยากทำก็ติดต่อไปเลย API ลาดปลาเค้านะฮะอภิลาดปลาเค้าดีกว่าเดี๋ยวพูด API จะหลง API ย่อมาจากอภิแค่นั้นเองอยู่ลาดปลาเค้า ตรงข้ามซอย 72ส่วนผมอยู่34อยู่ใกล้ๆกันคือบางคนอาจจะอยากแต่งมอไซค์กับกระบะพร้อมกันก็เอามอไซค์ขึ้นกระบะแล้วไปลงปุ๊บแล้วก็เลยเอากระบะมาทำพอทำกระบะเสร็จปุ๊บก็ขี่ไปเอามอไซค์ขึ้นรถกระบะแล้วก็กลับบ้านโอ้จบ
อ่า เอาไป
แล้วบางคนเขาสามารถเอากระบะขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้ไหมครับ
เราคุยกันดีกว่านะฮะตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ถึงขั้นตอนที่นะ <laughs> เดี๋ยวโอเคก็จบไปแล้วในการรีวิวรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะ ให้ตัวแทนพาไปดูว่ารถผมเนี่ยมันผมก็ไม่เคยบิดเต็มๆผมก็เคยบิดแค่100 เดียวเต็มที่แหละเพราะว่า มีลูกแล้วเนาะมันก็ เขาเรียกว่าไง
รถอะนะมีลูกแล้ว
กูเนี่ยมีลูกแล้วกูก็กลัวเขาเรียกว่าแบบมีความกังวลผมฝากไว้นิดนึงครับคำว่ากลัวแล้วว่าคนที่แบบคือเวลาคุณไปเจอคนที่เขาแบบไม่ได้ห้าวหาญโอ้โหมึงก็เดินหลบกล้องไหนก็ได้
อ๋อ โอ้โห
สมมุติแบบรถปาดหน้ากันเจอคนนึงแบบโหเอาเรื่องเลยกับอีกคนนึงที่มันนิ่งๆเลยอ่ะผมจะบอกว่าคนที่เขานิ่งๆอ่ะเขาไม่ได้กลัวเสมอไปแต่เขาเป็นคนที่คิดได้แล้วว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากการกระทำนั้นน่ะจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยไอ้เหี้ยพูดไม่รู้เรื่องเลยแม่งเอ้ยมึงดีดหรือไงวะ โดนตัวไหนมาเนี่ย
ตัวทุกตัวเลยฮะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมจะติดไมค์ไม่ใช่ติดไมค์ <laughs> ติดกล้องดูไมค์ ไอ้ช่างเดี๋ยวเขาจะด่า เดี๋ยวเขาจะด่าไอ้เหี้ยมึงนี่ดีเหลือเกิน ก็ผมไม่ได้แนะนำให้ขับรถเร็วนะฮะแต่ว่าผมอยากรู้แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทางบ้านรู้ว่ารถคันนี้มันจะวิ่ง ประมาณไหน อย่างสมมติ เดี๋ยวจับเวลากันว่า0 ถึง 100วิ่งเท่าไหร่100หลังจาก100ไปขึ้นช้าไหมอะไรแบบนี้แล้วมารถมึงมาไหมอ่ะกูรออยู่นี่ไอ้ช่าง ให้มึงขับ
นู่นไปด้วย
รออยู่นี่
โอเคงั้นรอแป๊บ
ไอ้ยี่ไปเอารถมาเฉยเลย
กะวิ่งด้วยมั้งนะ
แล้วเขาไปติด CAG มาตอนไหนวะนะ
ไม่รู้
ฝากหน่อยเอาแค่ปลอดภัยไม่ต้องมุดแบบขนาดแบบไอ้นี่
ไม่ซิ่งอยู่แล้วฮะ
โอ้โหหมวกพร้อมไม่ซิ่งเลย
เพื่อความปลอดภัยครับต่อให้ซิ่งไม่ซิ่งเราก็ควรใส่หมวกนะครับน้องๆแน่
เพื่อความปลอดภัยครับ ต้องมีหมวก
หมอบด้วยนะจะได้เห็น แบบความเร็วสวยๆอ่ะ
รอสักครู่ฮะ
มึงคิดว่าวิ่งเท่าไหร่ถึง120ไหม
เลย
หรอ
คืบข้างอย่างเดียวก็104แล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แค่ชามกับเฟืองท่ออะ104แล้ว
กูเคยขับวิ่งได้110เต็มที่ตัวกูอะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันดีกว่ารอเขากลับมาเดี๋ยวผมไปเข้าน้ำก่อน
ผมว่า 105ต้องมี
105เกือบจะ110นะ
150 150 150
โอ้ยเกินไปเกินไปไอ้เหี้ย
หมอบอ่ะ หมอบยังไงก็มี
ก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวพอเข้ามาแล้วเรามาถ่ายกันอีกที เรียบร้อยนะครับไปลองมาเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้าง เป็นไง เมื่อกี้บอก129เองเหรอ
ใช่ครับหนาวมากเลย
แต่129กูสำหรับกูว่ามันแรงแล้วนะสำหรับกูนะแต่สำหรับคนอื่นอาจจะ104
อ่า
105ผมไม่รู้แต่ว่ารถผมเดิมๆ
เพื่อความปลอดภัยครับขับแค่นี้พอครับ
129หมอบยัง
หมอบแล้วฮะ
หมอบแล้วใช่ไหมแต่ว่าหมอบไม่สุดเพราะว่าติดหมวกอยู่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่มันก็เหลือนิดเดียวไม่ได้อะไรเยอะหรอก คิดว่า เป็นไงเดินดีไหม 129
เดิน เดินดีฮะ
รถเองโดนไหม
ไม่แดกแรงกว่า
เด็ด โคตรคำพูดอะ หลายๆท่านอยากจะดูคันแดงวิ่งใช่ไหมครับ
อ่า
บอกเลยไม่ได้หนวดกุ้งมา มีเส้นเดียวดูไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
<laughs>
นอกจากอีกอย่างหนึ่งคือต้องบังขับคันแดงผมขับคันนี้น้ำหนักเท่ากันได้อยู่ ถูกล่ะ เซียนเปล่า
เอาไปละเนี่ยเดี๋ยวขับไปเลย
ไงมึงเซียนเปล่าถามมึงก่อนเซียนเปล่าอยากรู้เปล่า
ได้ ได้หมดได้หมด
นี
ไม่น่าถึงหรอก่น่าจะ103นิดๆแล้วล่ะ
โอ้ยถ้า 129รถผม
อะไร
แดกกันได้กันนะ
รถมึงวิ่งเท่าไหร่
เคยไล่เส้นเนี้ย 104กว่า
105 อืม
ไม่งั้นก็แค่รถผมกับรถบางพอ
อืม
ไอ้นี่รถช่างมันต้องแรงกว่าอยู่แล้วเอาเก็บไว้เป็นคลิปต่อไปเผื่อถ้าคลิปนี้คนดูเยอะ เดี๋ยวพาไปเปิดโปงรถแม่งดีกว่ามันก็แต่งไม่น้อยเหมือนกันนะแต่ล้อมันเล็กอะมันแอบจัดต้นจริงๆไป
ใช่ ใช่ใช่ หมกหมกหมก
ให้แม่งโดนผมฉีกอย่างงี้เนี่ยต้นอันนี้คือรถแม่งใช่ไหมมาอย่างเงี้ยปุ๊บแต่พอไปปุ๊บกูไปอย่างงี้เลยไง
อืม
ฉีกแบบนี้เลยเพราะว่ารถผมท้ายเดินฮะ
จอดแวะกินข้าว จอดแวะกินข้าว
เย็นเลย ขิง
โอเคครับก็จบคลิปนี้กันไปด้วย ผมจะไปลองไอ้บังแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีหนึ่งเนี่ยดูรถผมกับรถบัง ล้อเท่ากันนะ รถผมมันหนักปั๊มด้วยแหละปั๊มล่างปั๊มบนมันหนักกว่าจริงๆผมต่อให้มัน
ขิงอีกแล้ว
น้ำหนักผม90หน่อยๆไอ้บางเท่าไหร่87 88ถือว่าใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียง
89 ใกล้เคียง
แต่ว่าอาจจะไม่มีภาพให้ดู เดี๋ยวไปลองกันแล้วก็
มาขิงกันเอง
มาขิงกันเองนะครับ โอเค ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ด้วยสวัสดีครับ